Welcome to the mission. 30 days, 30 movies. Buckle up as we dive into uncovering the hidden meanings behind these films. Accepting this mission means you're responsible for sticking with us until the end. No turning back. This message will self-destruct in 5 seconds. 5, 4, 3, 2.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Too late, you have to be with us now. Let's jump in.
สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ ในภารกิจเก็บศัพท์จากหนังของเราวันนี้ เราอยู่กันในเรื่อง Inception นะคะน้องอยู่ในเรื่องนี้ค่ะ เป็นหนังแนว thriller นะคะน้องเขย่าขวัญนะคะ อ่านไปลุ้นไปนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาติวกันเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้น้องได้ทบทวนด้วยในตอนท้ายเนาะ โอเค เราไปเปิดดูกันเลยค่ะ ในวันนี้เนาะเป็นวันที่ 17 แล้วนะคะน้องๆ เราเกินครึ่งทางมาแล้วเนาะดังนั้นก็อยู่ติวด้วยกันก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันก่อนอย่าเพิ่งทิ้งพี่เลยนะคะ <laughs> รู้สึกแบบว่าภารกิจนี้จะค่อนข้างเหงาๆนิดนึงเนาะในการทำเพราะว่าน้องๆน่าจะไปเตรียมสอบกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยวันนี้อาจจะไม่มีเวลามาติวแบบบันเทิงกับพี่เท่าไหร่นะคะ พี่ก็จะโพสต์ไปเรื่อยๆแหละนะคะ น้องอาจจะช้ากว่าปกติแต่ก็จะโพสต์ไปเรื่อยๆจนครบ 30 วันตามที่เราเนี่ยได้มีความตั้งใจที่จะทำตั้งแต่แรกนะคะงั้นก็จะไม่ย่อท้อแหละค่ะน้องขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจให้กันเนาะวันนี้ในเรื่อง Inception เป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งนะคะน้องที่ชอบอะไรซับซ้อนหรือชอบอะไรที่ลุ้นระทึกนะคะแนะนำให้ดูเรื่องนี้ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูคำคมจากหนังกันก่อนนะ อันนี้เขาบอกว่า "You mustn't be afraid to dream a little bigger, darling" นะคะพูดโดยอีมซึ่งเป็นตัวละครหลักเหมือนกันที่อยู่ในทีมของคนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ค่อยบอกนะว่าชื่ออะไร โอเค เขาพูดว่า "You mustn't be afraid to dream" ก็คือว่า เธอจงอย่าได้กลัวที่จะฝันให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกหน่อยที่รักนะคะ darling งั้นเขาพูดว่าเอออย่ากลัวที่จะฝันใหญ่นะคะ ฝันเลยนะคะน้องอันนี้เป็นคำคมอันหนึ่งที่มันก็กระตุ้นให้เราคิดเหมือนกันว่าเรากล้าที่จะฝันหรือเปล่า ฝันให้ใหญ่กว่าเดิมนะคะ โอเค ทีนี้มาดูพล็อตเรื่องของเรานะคะ เขาบอกว่า Inception is a science fiction thriller เป็นหนังระทึกขวัญนะคะคำว่า thriller เนาะแบบว่าดูไปลุ้นไป กำกับการแสดงโดยใครเอ่ย Christopher Nolan นะคะ แล้วก็นำแสดงโดย Leonardo DiCaprio เป็นตัวละครหลัก ก็คือคนนี้นะคะ แล้วก็ทำไมด้วยชื่อ Dom Cobb นะคะ เล่นเป็น talented thief เป็นโจรนะคะที่มีพรสวรรค์มากเลย แล้วบอกเขามีความเชี่ยวชาญ who specializes in stealing secrets from deep within people's subconscious during their dreams เป็นคนที่สามารถเข้าไปในจิตใจ จิตใต้สำนึก เวลาที่คนคนนั้นฝัน แล้วขโมยเอาความลับหรือขโมยข้อมูลไปได้น้องๆในระหว่างที่นอนหลับฝันอยู่นะคะ ปรากฏว่าโดนผู้ชายคนนี้ขโมยข้อมูลได้ The film explores complex themes of reality, dreams, and the intricate workings of the human mind. หนังเนี่ยพาเราไปสำรวจความซับซ้อนน้องๆ complex เราเคยเจอแล้วนะคำนี้ของ reality ความจริง dreams ความฝัน แล้วก็การทำงานที่มันซับซ้อนของ human mind ของอะไรเลย จิตใจมนุษย์นะคะคำว่า intricate เนี่ยมันคือประณีต ซับซ้อนนะคะ มันมีรายละเอียดเยอะ human mind ก็คือจิตใจของคน หนังเรื่องนี้จะทำให้เราเข้าใจว่า เออ มันซับซ้อนนะ เรื่องของจิตใจ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าตัวละครเขาทำอะไรนะคะ เขาเป็นใคร คอปเนี่ยก็คือพระเอกตัวละครหลักที่เล่นโดย Leonardo DiCaprio นะคะ เขาเป็น fugitive น้องๆคำศัพท์นี้ fugitive แปลว่าเป็นผู้ลี้ภัยนะคะ หนูจดไว้ตรงนี้ เป็นผู้ลี้ภัยก็คือแบบว่าไม่สามารถที่จะอยู่ประเทศตัวเองได้อะเนาะ ก็ไปเรื่อยๆเลย แต่เขาโชคดีเขาได้รับนะคะ เวลาที่หนูแปล หนูแปลตรงนี้ก็ได้ Cobb is given a chance เขาได้รับโอกาสที่จะ erase his criminal history คำว่า criminal history ก็คือประวัติอาชญากรรมน้องๆเขาได้โอกาสที่จะได้ erase มันก็คือ ลบล้างประวัติอาชญากรรมของเขา เอาไหมล่ะทีนี้ แต่เขาจะต้องทำ final job นี้ให้สำเร็จนะ เนี่ย in exchange ก็คือว่าต้องแลกเปลี่ยนกับงานภารกิจสุดท้ายตรงนี้ ทำได้คุณจะได้เป็นอิสระ Instead of stealing an idea แทนที่จะเป็นการขโมยความคิดอะไรง่ายๆอย่างนั้นไม่ใช่ เขาต้องไป implant one ต้องไปฝัง ไม่ได้ไปขโมย แต่ว่าไป implant น้องๆ แปลว่าไปฝัง ฝังอะไรฝังความคิดเข้าไปในหัวของคนนะคะน้อง เราเรียกกระบวนการฝังความคิดนี้ว่า inception นะคะ implant ตัวนี้ไปฝังความคิดคือกระบวนการ inception The target for this inception is Robert Fisher. คนที่เป็นเป้าหมายที่จะถูกฝังความคิดลงไปคือ Robert Fisher นะคะ เขาเป็นใคร เขาเป็น the heir แปลว่าทายาท air น้องบอกเป็นอากาศหรือเปล่า เป็นทายาทนะคะของอาณาจักรธุรกิจขนาดใหญ่ massive แปลว่าใหญ่มหึมา empire แปลว่าอาณาจักร หนูอาจจะจดได้นะ ถ้าเราไม่คุ้นเคย ทีนี้พระเอกนะคะ ก็ต้องรวมทีมนะ assembles a team to help him คำว่า assemble แปลว่ารวม ไปรวมทีมมา มีใครบ้าง มี Arthur นะคะ คนนี้เป็น his right hand man แปลว่าเป็นมือขวา เป็นคนสนิท เป็นคนที่เขาไว้ใจนะคะ มี Ariadne เป็น talented architect เป็น architect นี่คำศัพท์พวกอาชีพพวกนี้ต้องรู้แล้วนะ เป็นสถาปนิก คนที่ออกแบบความฝันน้องๆ landscape ในความฝันก็คือแบบว่าสิ่งที่เราเห็นในฝันน่ะ มันจะดูเหนือจินตนาการเนาะ คนนี้จะเข้าไปออกแบบ Eames นะคะ Eames เป็นใคร เป็น forger นะคะ เป็นนักปลอมแปลง นักปลอมแปลง ต้องมีคนนี้นะอยู่ในความฝัน คนที่สามารถเปลี่ยนนะคะคำว่า alter his appearance within dreams สามารถเปลี่ยนแบบปลอมแปลงเปลี่ยนเขาเรียกว่าแปลงร่างตัวเองเป็นอีกคนนึงได้นะคะ ในความฝันก็คือสามารถที่จะเฟกเป็นคนนู้นคนนี้ได้ แล้วก็มียูซุฟด้วยนะคะ ยูซุฟเป็น chemist แปลว่านักเคมี คนที่สามารถสร้าง powerful sedative needed for the multi-layered dreams สามารถที่จะสร้างยากล่อมประสาทน้องๆ ที่ทรงพลัง powerful มากเลยนะคะ เพื่อใช้ในความฝันที่มันไอ้นี่มากอะน้องๆ multi-layered ก็คือว่ามันฝันซ้อนฝันหลายชั้นมากๆนะคะงั้นมันต้องมียากล่อมประสาทยานอนหลับอะที่รุนแรงอะที่แบบว่าหลับแล้วตื่นยากนะคะ มันก็เลยต้องมีสิ่งนี้เข้ามาช่วยด้วยในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งฝันได้นานพอที่เราจะเข้าไปทำไมเลย ไม่ใช่เราสิ พระเอกจะเข้าไป implant ไปฝังอะไรบางอย่างในความคิดของเขาได้นะคะ ภารกิจนี้นะคะน้องๆเขาบอกว่าได้นำพาทีมเนี้ยไปเข้าสู่ความฝันที่มันหลายชั้นมากๆ multiple layers of dreams Each with its own rules of time and perception ซึ่งในแต่ละชั้นของความฝันเนี่ย มันก็มีกฎก็คือ rules นะคะ ในเรื่องของเวลาแล้วก็ความรู้สึกเนี่ย perception ที่ได้รับความรู้สึกเนี่ย แตกต่างกัน หนูไปดูสิ มันสนุกมากเลยนะ มันสนุกมาก ในแต่ละชั้นความฝันเนี่ย เขาพาเราไปหลายที่หลายเหตุการณ์มากๆ As they go deeper into the dream world เราบอกว่า dream world ที่เป็นสวนสนุกเราไม่ใช่นะคะ อันนี้พูดถึงโลกของความฝัน เมื่อเขาพาเราไปลึกขึ้นสู่โลกของความฝัน the line between reality and illusion blurs ปรากฏว่าเส้นบางๆที่แบ่งระหว่างความจริง แล้วก็ภาพลวงตาน้อง illusions มันเริ่มเบลอ เราเริ่มไม่รู้ว่านี่คือความจริงหรือความฝันกันแน่ Corb is haunted by projections of his deceased wife เราบอกว่าพระเอกเองเนี่ยเขาก็ถูกหลอกหลอนนะคะน้องคำว่า haunted ตัวนี้คำว่าหลอกหลอน ใช้ is แล้วตามด้วย verb 3 แบบนี้เป็น passive voice เวลาเราแปลเราต้องแปลว่าถูกจุดๆในที่นี้คือถูกหลอกนะคะ โดยภาพของใครเลย ภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วคำว่า deceased ตัวนี้คือตายแล้วนะคะ ก็คือเมียตายไปแล้วแหละ แต่ว่าภาพของเมียที่เสียชีวิตไปน่ะยังมาหลอกหลอนอยู่ ทีนี้ก็มีตัวละครนะคะ เราบอกว่าที่เป็นภรรยาเขาที่เสียชีวิตไปเนี่ยชื่อมอลนะคะ who sabotages his efforts คนที่พยายามจะทำลายนะคะ sabotage ตัวนี้ว่าทำลาย ทำลายความพยายามของเขาในการทำภารกิจนี้ Mal represents Cobb's guilt and unresolved emotional turmoil, presenting major obstacles throughout the mission. ภรรยาของเขาที่ชื่อมอลเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นมาในความฝันของเขาหลายครั้งมาก ซึ่งปรากฏขึ้นแล้วมันไม่พอ มันเป็นตัวแทนอะน้องๆคำว่า represent นะคะ ของความรู้สึกผิด guilt นะคะ รวมไปถึงความปั่นป่วนวุ่นวาย ภาษาอังกฤษเรียกว่า turmoil ความปั่นป่วน วุ่นวายนะคะ ในจิตใจที่มันยังไม่ได้รับการแก้ไข unresolved ซึ่งเนี่ยเป็นปัญหาหลักเลยตลอดภารกิจที่พระเอกจะต้องเข้าไปฝังความคิดให้กับคนที่ชื่อฟิชเชอร์ แต่ตัวเองก็ต้องสู้กับจิตใจอารมณ์ของตัวเองอย่างสุดฤทธิ์สุดเดช As the team faces various challenges เขาก็เผชิญกับความท้าทายมากมายนะคะน้อง including Fisher's subconscious projections that trying to defend him เพราะว่าฟิชเชอร์เองอ่ะเขามีกลไกในจิตใต้สำนึกที่พยายามจะ defend เขาก็คือปกป้อง ไม่ให้ใครเข้าไปฝังความคิดเขาง่ายๆ ก็คือตรรกะการใช้เหตุผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มีถูกไหม หนังเนี่ยพยายามพาเราเข้าไปให้ลึกนะคะ delve into ในที่นี้ก็คือพาเราผจญภัยเข้าไปให้ลึกขึ้น ให้เข้าใจถึง complex ideas นะคะความคิดที่ซับซ้อน เช่น ความฝันที่เราแชร์ร่วมกัน เพราะว่าหนูต้องเข้าใจว่าคนพวกนี้ต้องมีความฝันร่วมกันนะ เฮ้ย แล้วมันจะแชร์ยังไงวะ อะไรเงี้ย ในความเป็นจริงมีหรือเปล่านะคะ มีอะไรอีก time dilation เป็นปรากฏการณ์ยืดหดของเวลาในความฝันที่มันไม่เท่ากัน แล้วก็ไม่ตรงกับความเป็นจริง มันอาจจะสั้นยาวได้นะคะ แบบเปลี่ยนแปลงได้ในแต่ละ layer ไม่เท่ากัน and the emotional effects of dreams รวมไปถึงอะไรอีกผลกระทบทางอารมณ์นะคะน้อง emotional effects of dream จากความฝันนั้น อย่างเช่นเกิดความสูญเสียในระหว่างที่ฝันอยู่ แต่ you ก็ต้อง go on เพราะ you ยังฝันอยู่ใช่ไหมเออ making the audience question what is real ทำให้ผู้ชมอย่างเราเนี่ยตั้งคำถามว่า เฮ้ย แล้วอะไรมันจริงอะนั่นเอง ในท้ายที่สุดนะคะน้อง in the climax, the team successfully plants the idea into Fischer's mind to dissolve his father's empire and build something new. แล้วบอกว่าทีมก็ทำสำเร็จแหละเข้าไปสร้างความฝันในจิตใจของฟิชเชอร์ได้ เพื่อที่จะ dissolve ก็คือทำลายแบบว่าไม่สานต่ออาณาจักรธุรกิจของพ่อตัวเองนะคะ แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ด้วยตัวเขาเอง คือมันเหมือนมันเป็นเรื่องของธุรกิจอะนะคะน้องๆทำไมเขาถึงยอมจ้างให้ทำสิ่งนี้ อย่างไรก็ตาม Cobb must confront his lingering guilt over Mal's death อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นได้ก็คือ คอปเนี่ยเขาต้องไป confront ก็คือเผชิญหน้า เยอะมากในความฝันกับความรู้สึกผิดที่มันยังคงอยู่คำว่า lingering แปลว่ายังคงอยู่นะคะ ไม่ไปไหน guilt ในที่นี้ก็คือความรู้สึกผิด ที่เขามีต่อภรรยาที่ตายไปก็คือหมอ หนังเรื่องนี้มันจบลงด้วยการที่คอปเนี่ยหมุน หมุนอะไรเอ่ย his totem totem เนี่ยเป็นเหมือนกับวัตถุหนึ่งที่เขาใช้นะคะในหนังเพื่อที่จะให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยฝันอยู่หรือเปล่า ถ้าโทเทมหยุดแปลว่านั่นคือเขาไม่ได้ฝันนี่คือโลกความเป็นจริง แต่ถ้ามันหมุนไปเรื่อยๆแปลว่าเขายังติดอยู่ในความฝันอยู่นั่นเองนะคะ ดังนั้นอันเนี้ยหนังมันก็ให้เราเห็นตอนจบด้วยการที่เราเห็นว่าโทเทมมันหมุน แต่เราไม่รู้ว่ามันหยุดหรือไม่หยุดให้หนูไปดูเองนะคะ เพื่อที่จะระบุนี่ไง determine whether he is dreaming or awake นะคะเพื่อให้ ผู้ชมเนี่ยตัดสินใจเอาเองว่าเราคิดว่าคอฟเนี่ยเขาหลุดออกจากความฝันแล้วหรือยัง หรือเขายังฝันอยู่นะคะ ตอนจบเขาตัดสินใจแบบไหน เราลองไปดูเองเนาะตรงนี้ พี่เอชาจะให้น้องๆไปทำ self check exercise นะคะ เพื่อที่จะดูว่าเราเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้แล้วหรือยัง แล้วก็จำศัพท์อะไรได้บ้างนะคะ คำศัพท์มีเยอะมาก 15 คำ พี่ให้เวลาน้องๆทำ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตอบคำถามกันค่ะน้องคำถามแรกถามว่าไอการที่เขาหมุนตัวโทเทมนะคะ มันสะท้อนอะไร มัน represent มันเป็นตัวแทนอะไรในหนังเรื่องนี้ ทำไมเขาต้องไปหมุนโทเทมนั้นนะคะ ข้อ A บอกว่าเพื่อที่จะเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ถึงความสัมพันธ์ของเขากับมอล กับภรรยา ข้อ B บอกว่าเป็น the boundaries เป็นขอบเขตระหว่างความฝันและความจริง เพื่อให้รู้ว่าเขาอยู่ในความฝันหรือความจริง ข้อ C บอกว่ามันคือภาวะบิดเบือนของเวลานะคะ ที่เขาพบในความฝันนะคะ time dilation แต่ว่าเวลาที่ถูกบิดเบือนนะคะ การที่เวลามันไม่เป็นไปตามปกติ ข้อ D his success as a thief เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในฐานะที่เขาเป็นโจร ใช่เปล่า ไม่ใช่นะคะ น้องต้องตอบ B bird เนาะ ก็คือตัวที่เขาหมุนนะคะ ตัวโทเทมนี่ตัวนี้ นี่ภาพอยู่ตรงนี้นะคะน้อง เป็นสัญลักษณ์ให้เขารู้ว่าเขาอยู่ในความฝันหรืออยู่ในความจริง นั่นเองเนาะ ว่าถ้ามันหยุดหมุนแปลว่าโอเค นี่คือโลกของความเป็นจริงแหละ แต่ถ้าน้องหมุนไม่หยุด แปลว่าเฮ้ย ฉันกำลังอยู่ในความฝันหรือเปล่า หรือฉันติดอยู่ความฝันของใคร แล้วฉันออกไปไม่ได้นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดถัดมาคือการดูคำศัพท์ definitions คำนิยาม แล้วไป match กับคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ น้องเรามาทำกันเลย เราจะดูฝั่งสีเหลืองนะคะ ฝั่ง post it ว่า A คืออะไร แล้วก็ค่อยไปดูคำศัพท์นะ A เขาพูดถึง a person who is legally entitled to inherit property or a title เขาพูดถึงใครเอ่ย เขาพูดถึงคนนะคะ ที่ได้รับตำแหน่งหรือได้รับอะไรบางอย่างมานะคะ เป็นอะไรเนี่ย property แปลว่าทรัพย์สมบัติ title คือตำแหน่งอย่างถูกกฎหมาย legally ดังนั้นคนที่ได้รับมาอย่างถูกกฎหมายอย่างนี้เราเรียกว่าทายาทโดยชอบธรรม ก็คือคำว่า heir นะคะ ตอบ heir H E I R นะคะน้องต่อไปข้อ B a person who runs away especially from the law or justice คนที่ต้องหลบหนีน้องๆ โดยเฉพาะหลบหนีกฎหมายหรือความยุติธรรม น้องบอกว่าคืออะไรอ่ะ คือเขารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย เขาเป็นผู้ลี้ภัยนะคะน้องข้อนี้ก็ต้องตอบ fugitive นะคะผู้ลี้ภัย ต่อไป the mental processes and feelings that occur below the level of conscious awareness นะคะ อันนี้ชัดเจนเลย มันคือสิ่งที่อยู่ใต้ สิ่งที่เรารู้สึกสัมผัสได้ มันคืออะไรเลย จิตใต้สำนึก เราบางครั้งเราไม่รู้จิตใต้สำนึกของเรานะคะ มันทำงานตลอดเวลา subconscious น้องๆ จิตใต้สำนึก ต่อไปนะคะ มีอะไรบ้างตรงนี้ อ่ะ ข้อต่อไป D together or bring together into one place or group นะคะ ก็คือรวมตัวกัน รวมทีม รวมกัน อย่างนี้ เราเรียกว่าอะไรเอ่ย assemble assemble นะคะ รวมตัว ต่อไปข้อ E a person who works directly and closely with someone in a position of authority นะ คนที่ทำงานเราบอกว่ากับคนนั้นโดยตรงอย่างใกล้ชิดนะ เราบอกแล้วเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจแน่ๆแหละ ก็คือ right hand man นะคะ เป็นมือขวา ทำงานอย่างใกล้ชิด right hand man มือขวา เห็นไหมสำนวนนี้เหมือนภาษาไทยเลย เป็นมือขวาคือเป็นคนที่สนิท ต่อไปนะคะน้องๆค่ะ a substance or medication used to calm or make someone sleepy นี่ไง สิ่งที่ทำให้คนนั้นเนี่ยสงบหรือง่วงนอนก็คือยากล่อมประสาท เราเรียกว่า sedative อยู่ข้อที่ 8 นะคะน้อง ตัวยากล่อมประสาทนั่นเองตัวนี้ ต่อไป G a person who falsifies documents or creates counterfeit items นะคะ ก็คือของ copy ของปลอม คนที่สามารถออกแบบทำของปลอมเราเรียกว่า forger forger นะคะ อยู่ข้อที่ 7 ตัวนี้ แต่ว่านักปลอมแปลง ถ้า forge เฉยๆเนี่ยแปลว่าปลอมนะ เติม er เข้าไปเป็นคน นักปลอมแปลง H ค่ะน้อง the feeling of responsibility or remorse for a wrongdoing ความรู้สึกนะคะ ที่แบบความอยากรับผิดชอบอะในความรู้สึกผิดนะรู้สึกผิดอะก็คือคำว่า guilt นะคะ guilt ความรู้สึกผิด อยู่ตรงไหนเอ่ย ตรง 12 นะคะ ความรู้สึกผิดตรงนี้ ใส่เข้าไปได้เลย ความรู้สึกผิด ต่อไป I a representation or object that symbolizes a belief or ritual เป็นตัวแทนเป็นวัตถุนะคะ ที่มันเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อหรือพิธีกรรมบางอย่าง เราเรียกสิ่งนั้นว่าโทเทมน้องๆ มันเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งไว้เตือนใจนะคะ เรียกว่าโทเทมอยู่ข้อที่ 15 เป็นสัญลักษณ์ เป็นเครื่องมือที่เตือนใจนะคะ เป็นสิ่งหนึ่ง ซึ่งพระเอกเนี่ยใช้ไว้เตือนใจว่าอยู่ในความฝันหรือในความจริงนะ J นะคะ a person who tries to ruin or damage something on purpose คนที่ตั้งใจที่จะทำลายบ่อนทำลายนะคะ แบบว่าตั้งใจทำลายเลยอะ ก็คือ sabotage นะคะ ข้อที่ 11 น้องๆ sabotage ตัวนี้คือ อันนี้เรายกมาจากในหนังเนาะ เราก็เลยเติม s จริงๆ ไม่เติมก็ได้นะคะ sabotage คือบ่อนทำลาย ต้องการที่จะทำลายใครสักคนนะคะ ด้วยวิธีการต่างๆ แบบจงใจเลยนะ โดยเฉพาะบางครั้งใช้วิธีแบบมีเล่ห์กลนะคะ <laughs> เพื่อที่จะทำลายใคร ต่อไป K a situation of confusion distress or uncertainty ความรู้สึกเขาเรียกว่า กังวลแบบสับสน เครียด ไม่แน่ใจนะคะน้อง เขาเรียกอันนี้ว่าอะไรเอ่ย เรียกว่า ภาวะปั่นป่วนนะคะน้อง turmoil ตัวนี้ สับสนไปหมด ปั่นป่วนนะคะ สับสน เป็นภาวะนะคะน้อง turmoil ต่อไป L a misleading or false perception of reality การนำไปให้เรารู้สึกแบบ เขาเรียกว่าหลงผิดนะคะ misleading เราตรงกับคำว่าอะไรเอ่ย สิ่งที่มันเป็นภาพลวงตานั่นเองนะคะน้อง ภาพลวงตา illusion ภาพลวงตานะคะ illusion ภาพลวงตานะจ๊ะ ต่อไป a person who has passed away คนที่ตายไปแล้วเราใช้คำว่า deceased เสียชีวิตนะคะ เสียชีวิตอยู่ที่ข้อ 10 ข้อนี้นะคะ เสียชีวิต ต่อไป N a change in the perception of time where time seems to pass differently เป็นภาวะที่เวลาทำไมเลย การรับรู้ถึงเวลามันต่างไปจากเดิมนะคะ เพราะว่ามันดูไม่เหมือนกับปกติเนาะ มัน หดสั้นลงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ายืดขยายได้ ดังนั้นข้อนี้ตรงกับ time dilation time dilation นะคะ ข้อที่ 14 นั่นเองตัวนี้นะคะ เป็นเรื่องของเวลา และข้อสุดท้าย O to place or fix something inside or on something else often in a medical context นะคะ อันนี้ก็คือว่าเป็นการ เขาใช้คำว่าฝังเข้าไปก็คือ place นะคะ วางลงไป หรือซ่อมอะไรบางอย่างข้างใน พูดง่ายๆว่ามันคือการฝังนะคะ การ ทำอะไรบางอย่างภายใน เราเรียกมันว่า implant เนาะ implant ถ้าเป็นในทางการแพทย์ก็จะเป็นการทำไมเลยน้องๆ เป็นการเหมือนกับปลูกถ่ายนะคะ ถ้าเป็นทางการแพทย์จะเป็นการปลูกถ่ายอวัยวะภายใน แต่ในนี้เราพูดถึงเรื่องของความฝัน มันคือการฝังความคิดเข้าไปในจิตใจของคนนะ เรียบร้อยแล้วน้องๆค่ะในเรื่อง Inception วันนี้หวังว่าจะสนุกสนานได้คำศัพท์ไปแบบจุกๆนะคะ หนูเจอคำศัพท์ไหนเป็นคำศัพท์ใหม่ สามารถเม้นบอกยายชาได้เลย ขอคนละ 3 คำนะคะ แล้วตามด้วยอีโมจิรูปอาหารที่อยากกิน <laughs> แล้วเดี๋ยวพี่ไปเช็คนะคะ เราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ น้องจะเป็นเรื่องนี้เลย Men in Black นะคะ หนังคลาสสิกเรื่องนี้เนาะ แล้วก็มี The Flash นะคะ มีหลายเรื่องมากๆเลยนะคะ น้องที่ยังติวกันไป ไม่ถึง <laughs> นะคะ แต่ว่าจะติวไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เนี่ยมีเรื่องแบบนี้ด้วยนะคะ แนวแบบว่าเขย่าขวัญที่พี่ไอชาว่ามันแอบน่ากลัวอยู่ Shutter Island นะคะ Parasite นี่เป็นไง หนังที่สร้าง เราบอกว่าเราได้รางวัลแบบเยอะมากนะคะ แบบนี้ คือมันเป็นหนังที่แบบไม่ได้สร้างแล้วก็ไม่มีประโยชน์นะคะ มันมีประโยชน์เราได้เรียนรู้อะไรจากมัน เราได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างนะคะ เนี่ย Now You See Me เป็นไง หนังเรื่องนี้ก็พลาดไม่ได้นะคะ งั้นพี่ไอชาไว้เท่านี้เราเจอกันเรื่อยๆนะคะ น้องๆจนครบ 30 ภารกิจที่เราบอกว่าจนครบ 30 คลิปนั่นเองนะคะ 30 คลิปที่เราติวกันในส่วนของการเก็บศัพท์จากหนังนั่นเองนะคะ